สวัสดีครับ อยู่กับผมหลิวรถไถซิ่งครับ วันนี้ติดตามชีวิตรถอัดฟางครับ จะลงได้หรือเปล่า นาอยู่นี่ครับ นา นี่ ดันไดเตรจงสัน เอาไปเมียน เออ นั่นแหละ แรงนะครับ L34 ทำทางลงไปก่อน โอ้ หัวทิ่มเลยครับ ลุยไปแล้วครับ ลุยไปแล้ว เราวิ่งรู้อย่าเอา ขึ้นคืนได้ไหมนี่ นะครับ เจ้าแรก ก็จะลำบากหน่อยครับ เพราะว่ารอรถเกี่ยวใหญ่มาก ขนาดรถเกี่ยวเล็กนะเนี่ย ก็ดินมันน่วม ให้ดูเป็นในรอบครับ โอ้ นี่เราข้าว กินไม่หมด ลมแรงมากครับ วิธีการเตรียมนะครับ คนตัวนี้ เชือก ผมว่าเขาดึงอะไรกัน เวลาวิ่งบนถนนเขาจะคล้องตัวนี้ ให้มันกินพื้นที่น้อยครับ ถ้าไม่งั้นมันจะกินพื้นที่ใหญ่ โอ้ ผมถ่ายไม่ทัน เมื่อกี้เห็น MU49 ผ่านไปเมื่อกี้ ถ่ายไม่ทันนะ โอ้แล้วเข้ามาครับ แท็กซี่ 224 L3408 ครับ ขณะนี้อันตรายครับ ดินมันน่วม เนี่ยอันตรายครับนี่ ดิน นี่ไม่เอาหรอก ลงไม่ได้ อัดแต่เราจะอัดแต่ตรงไหนได้นะครับ เสี่ยง โอ้ควันขึ้นเลยครับ แต่ว่ามันตึงมาก ดินมันหลมเลยโอ้สไลด์แล้วสไลด์แล้ว นี่ยังตึงอยู่เลย แดดออกแล้วครับ วันนี้มาอัดบ้านทำนบครับ น่าจะเป็นคุ้มซอยแสบ บ้านทำนบตำบลเทนมี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ผมมีรถไถซิ่งมาถ่าย แต่ผมสงสัยว่าข้าวหล่นเยอะมาก
นะ โดน
โอ้โห
เราดูนะ เนี่ยมือตรงนี้
โอ้นี่ โอ้ ผู้สาวเจริญจะนักนี่ ข้าวเยอะมากครับ เกี่ยวกลางคืน เสียดายมากเลย
เดี๋ยวจะพอร้อย
โอ้ มันยาวไปถึงนู้นนั่นนี่
ได้มือ
นี่อาเครียดไตรกระเป๋าเครียดนี่ โอ้ นี่รถเล็กนะครับ มันอยู่ที่คนเกี่ยวด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ที่รถนะ โอ้ เสาเจริญจะนำ อัดฟางอยู่นู่น โอเคครับ
จริง
จริง
โอ้ กินเพิ่มเนาะ
อ๋อ อ๋อ กระโดดกิมจอย
ใช่
ไอ้โจบ้านแต่แค่นี้
บ้านเป็นไร
โอเคครับ วันนี้ก็พามาดูพื้นที่อัดฟาง ดินมันจะเปียกๆ หน่อย โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลิวรถไถซิ่งนะครับ YouTube สำหรับคลิปนี้ก็จบไปกับรถอัดฟางครับ L3408 เครื่องอัดฟางแม็กซี่ 224 ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ